ฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เข้ามาฟังในวันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะนันก็จะมาทำ topic pick a card นะคะ มีชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณในเรื่องของความรักนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานและ energy โดยรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอให้ใช้สติ แล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นเท่านั้น แล้วก็อนาคตนะคะ หรือว่ามันจะเป็นอะไรเป็นยังไงต่อไปนั้นนะคะ อยู่ที่คุณ อยู่ที่การกระทำของคุณและการเลือกของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมีเหตุและผลเสมอนะคะ ขอให้มองเห็นในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงแค่แนวทางแนวทางหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ขอ ให้ใช้สติแล้วก็ขอขมาด้วยนะคะ ไม่มีเจตนาที่จะตัดสินใครทำร้ายใครนะคะ เป็นเพียงแค่เอาเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ มาชี้แจงให้เห็นนะคะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยส่งผลอะไรแล้วก็ส่งผลยังไง เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ขอให้หลับตานะคะ ตั้งสติดีๆนะคะ แล้วก็เลือกไพ่กองที่ชอบได้ที่สุดเลยนะคะ เลือกได้มากกว่า 1 กองนะคะ กองที่ 1 นะคะ King of Pentacle นะคะ กองที่ 2 นะคะ Two of Wands นะคะ แล้วก็กองที่ 3 นะคะ The Death นะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยเนาะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกรุ๊ปที่ 1 นะคะ ก่อนอื่นเลยนะก็ต้องขออนุญาตเปิดดวงทุกคนเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดดวงโดยที่ไม่ติดกรรมต่อกันนะคะ และนั้นก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าทำอะไรหรือพูดอะไรไม่ถูกใจใครนะคะ แนนอ่านตาม energy หน้าไพ่เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ King of Pentacle นะคะ High Priestess นะคะ แล้วก็ Knight of Wands นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการจะเตือนคุณนะคะ เกี่ยวกับความรักในตอนนี้นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ถูกปิดบังไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะคะ มีความลับบางอย่างที่ไม่ได้บอกกันนะคะ ด้วยความที่อาจจะเป็นกังวลกลัวว่าถ้าบอกไปแล้วจะทะเลาะกันหรือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะ แล้วก็ไม่พูดความจริงต่อกันนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็กำลังจะได้รับการเปิดเผยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครไปทำอะไรมันลับหลังมาในเรื่องที่ไม่ดีนะคะ ในเรื่องของการมีความสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะ หรือว่าการมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไปทำอะไรลับหลังเนี่ยที่เป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ตอนนี้ช่วงเวลานี้นะคะ ความลับเหล่านั้นนะคะกำลังจะถูกเปิดเผยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขาที่เป็นฝ่ายทำนะคะ ถ้าเขาเป็นฝ่ายทำคุณก็จะได้รับรู้ในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายทำนะคะ เขาก็จะได้รับรู้ในสิ่งสิ่งนั้นเช่นกัน หรือว่าถ้าทั้งสองฝ่ายทำเหมือนกัน ความลับนั้นนะคะ ก็จะถูกเปิดเผยมาในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะเตือนนะคะ ก็คือว่าอย่าใช้อารมณ์นะคะ ให้ใช้สตินะคะ แล้วยืนให้ได้ด้วยขาของตัวเองนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็สติแล้วก็ในเรื่องของความรักแล้วก็อารมณ์นะคะ เรียนรู้ที่จะจัดการอารมณ์ของตัวเองในตอนนี้ในช่วงเวลานี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ มีความสุขกับตัวเองให้ได้มากที่สุด รักตัวเองให้ได้มากที่สุด หาเงินให้ได้ด้วยตัวเองให้ดีนะคะ ยืนให้ได้ด้วยขาของตัวเอง นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับอนาคตที่กำลังจะตามมาถึง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะสามารถรับมือมันได้ ด้วยการที่ว่าคุณแยกแยะเรื่องความรักและเรื่องชีวิตและเรื่องงานออกจากกัน เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ความรักของคุณมีปัญหา แต่คุณสามารถยืนได้ด้วยตัวของคุณเอง สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง สามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้ สามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณจะมีสิทธิ์ในการเลือกและการตัดสินใจนะคะ มันไม่ใช่เขานะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขาเป็นผู้เลือก ไม่ใช่นะคะ ต่อให้สิ่งที่เขาเลือกแล้วคุณเลือกที่จะปฏิเสธอ่ะ คุณก็จะสามารถทำได้ เพราะคุณสามารถยืนได้ด้วยขาของตัวเองนะคะ คุณสามารถพึ่งพาตัวเองได้ คุณสามารถมีความสุขและหาทางออกให้กับชีวิตของคุณได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งเขานะคะ ความรักนะคะ ให้มองความรักเป็นปัจจัยที่ 7ที่มีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะคะ อย่ามองว่าเป็นปัจจัย4นะคะ ถ้าคุณมองว่าเป็นปัจจัย4 ปัจจัย4เป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณมองว่ามันเป็นปัจจัยที่7อะถ้าปัจจัย4พื้นฐานของคุณพร้อม คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีก็ได้อะคุณก็สามารถหาใหม่ได้ คุณก็สามารถที่จะมีความสุขได้ถึงแม้ว่าจะไม่มีสิ่งสิ่งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มีสติรักตัวเองให้มากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะเตือนคุณนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ระบายได้นะคะ ตามที่คุณต้องการเลยนะคะ แต่แนนจะไม่ไปตัดสินคุณนะคะ เพราะว่าชีวิตของคุณนะคะ แต่ละคนเจอเรื่องราวที่แตกต่างและหลากหลายมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณมีสติและรักตัวเองให้มากและรักตัวเองให้ได้ แล้วคุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะเตือนนั้นน่ะ มันหมายถึงอะไรแล้วมันทำได้ยังไงก็ต่อเมื่อคุณเลือกที่จะทำแล้วคิดที่จะทำนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นั้นก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ คนที่เลือกกลุ่มที่ 2 นะคะ หรือว่า Two of Wands นะคะ ขออนุญาตเปิดดวงให้กับคนที่เข้ามาเลือกกลุ่มนี้โดยที่ไม่ติดกรรมต่อกันนะคะ ถ้าเกิดแนนพูดอะไรแรงไปแนนก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ อ่านจากหน้าไพ่และ Energy เท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ มี Five of Swords Reverse นะคะ Four of Pentacles Reverse นะคะ The Star นะคะ Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็ Seven of Cups นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะเตือนคุณนะคะว่าในตอนนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลาเลยนะคะ คุณรู้นะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นในอนาคตอ่ะ มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้แล้วมันไม่มีอะไรที่แน่นอนเลย ตอนนี้วินาทีนี้นะคะ คุณมีความคาดหวังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากว่ามันจะเป็นความรักสุดท้ายและเป็นอนาคตของกันและกันได้ แต่สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่อยากจะเตือนนะคะก็คือในวันหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเจ็บปวดกับความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าคุณแบบสามารถคิดได้มากกว่านี้ หรือว่าสามารถที่จะรู้สึกอะไรได้มากกว่านี้นะคะ และมองทุกสิ่งทุกอย่างตามจริงได้มากกว่านี้เนี่ย คุณจะรู้เองว่าเวลาไหนเป็นเวลาที่คุณควรจะพอแล้วเดินออกมานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นตามหน้าไพ่นะคะ เมื่อถึงเวลาคุณจะออกมาได้เอง แต่ตอนนี้วินาทีนี้นะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะเตือนก็คือ หายนะที่เจ็บปวดที่สุดนะคะ คือหายนะที่ฉาบไปด้วยความดี และหายนะที่ฉาบไปด้วยผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันอาจจะไม่ได้รู้สึกในตอนนี้ มันก็เหมือนกับการกินขนมหวานนะคะ กินเข้าไป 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 อร่อยค่ะ รู้สึกดี มีความสุขค่ะ แต่ถึงเวลาเวลาหนึ่งอะค่ะ ก็จะทำให้ร่างกายเจ็บปวด เจ็บป่วย เป็นเบาหวาน เป็นโรคไขมันอุดตัน หรือว่าเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ที่ตามมา เพราะฉะนั้นแล้วความรักครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่ 3 นะคะ แนนก็ขออนุญาตเปิดดวงทุกคนเลยนะคะ โดยที่ไม่ติดกรรมต่อกันนะ แนนก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดอะไรแรงไปนะคะ แนนสื่อสารตามหน้าไพ่นะคะ ที่แนนได้รับพลังงานมาเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ไพ่นะคะ จะออกมาตามความเป็นจริงทุกอย่างเนาะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะคะ อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะทำยังไงต่อไปเนาะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอให้ตั้งสติให้ดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อผ่านไพ่ The Death นะคะ Teacher Reverse นะคะ แล้วก็ Queen of Wands Reverse นะคะ แล้วก็ Four of Wands เนาะ ความรักของคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะเตือนอยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จบไปแล้วนะคะก็ขอให้มันจบไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่จบไปแล้วนั้นมันยังไม่ได้เกิดการเรียนรู้ เรียนรู้ในสิ่งที่จบไปให้ดีที่สุดกับความสัมพันธ์เก่าที่จบไปให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นในด้านดีด้านไม่ดีนะคะด้านที่คุณต้องการหรือด้านที่คุณไม่ต้องการนะคะเพื่อที่จะได้ไปเจอ กับสิ่งที่ดีกว่าคนที่ดีกว่าและคนที่ใช่สำหรับตัวคุณจริงๆนะคะเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะเป็นเหตุการณ์ที่สอนให้คุณได้เรียนรู้นะคะว่าใครคือคนที่คุณควรที่จะนำเข้ามาอยู่ในชีวิตจริงๆในตอนนี้ ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณอาจจะเคยนะคะผิดหวังแล้วก็ผิดพลาดกับการตัดสินใจที่จะแต่งงานในช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็เลยทำให้คุณกลัวการแต่งงานหรือกลัวความมั่นคงหรือกลัวการถูกผูกมัดนะคะเพราะว่าคุณเคยผิดหวังมาแล้วกับคนที่คุณ แต่งงานอยู่กินมาด้วยกันนะคะหรือเคยคิดที่จะแต่งงานหรือเคยคิดที่จะใช้ชีวิตร่วมกันเพราะฉะนั้นแล้วนะคะให้บทเรียนเหล่านั้นนะคะ เป็นบทเรียนที่ดีสำหรับคุณว่าชีวิตความรักของคุณต่อจากนี้คุณต้องการความรักในลักษณะไหนในรูปแบบไหนเรียนรู้กับประสบการณ์เก่าๆของคุณค่ะเรียนรู้มันให้ได้มากที่สุดแล้วคุณจะเจอคนที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุดและมีความสุขและพอดีกับคุณมากที่สุด นะคะความรักนะคะมันไม่ได้มีความ ข้อจำกัดความอะค่ะเพราะแต่ละคน มีรูปแบบความรักและมีความต้องการในชีวิตที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นมันไม่มีบรรทัดฐานหรือมาตรฐานตายตัวอะไรนะคะอยู่ที่ว่าคุณมีความสุขกับอะไรมากกว่าอย่าเอาความรัก ของคุณไปเปรียบเทียบกับความรักของคนอื่นเพราะว่าต่างคนต่างมีวิถีชีวิตการใช้ชีวิตเวรกรรมหรือว่าการชดใช้กรรมที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณก็จะมีทางของคุณเองเดินบนทางของตัวเอง นะคะโอเคค่ะมีความมั่นคงในจิตใจของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็สามารถที่จะสื่อสารให้กับคุณได้เท่านี้นะคะถ้าใครอยากจะปรึกษาอะไรพูดคุยอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะหรือว่าทักไลน์มาได้เลยนะคะที่ LINE @atlast333 นะคะยินดีให้คำปรึกษา ไม่รับดูดวงส่วนตัวนะคะแต่สามารถที่จะให้คำปรึกษาได้นะ โดยที่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะฟรีนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเนาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะหาทางออกจริงๆนะคะหรือว่าอยากที่จะแบบ รู้ว่าความสัมพันธ์ควรเป็นไปในทิศทางไหนนะคะหรือว่าเป็นไปยังไงคุณถึงจะมีความสุขในรูปแบบของคุณเองนะคะในชีวิตวิถีของคุณเองโดยที่ เรานะคะแนนจะไม่ไปบังคับหรือว่าจะไม่ไปแบบ ชี้ ชีวิตของใครแต่ว่าจะแนะนำทางที่เหมาะสม สำหรับคุณนะคะในรูปแบบของคุณในวิถีชีวิตของคุณ ที่คุณอยากเป็นและคุณอยากได้เท่านั้นนะคะ ไม่ได้แนะนำในวิถีที่แนนอยากให้คุณเป็นหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณเป็นไม่ใช่นะคะเป็นวิถีที่คุณเลือกเองเนาะสำหรับวันนี้นะคะนั้นก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายค่ะ